ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาพาแม่หมอระดามาหาแม่หมอนะคะ หาแม่หมอนวดนะคะ แม่หมอเพิ่นเว้าให้ฟังว่าเพิ่นซื้อเลขไว้นะคะ ซื้อสลากกินแบ่งไว้สองใบนะคะ ฝันว่าคนจูงงัวมาให้สองโตนะคะเพิ่นมั่นใจว่าเลขน่าจะเข้านะคะ เป็นฝันดีนะคะ จะเป็นตัวใดที่เพิ่นซื้อไว้นะคะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
ไปทอบดูกเดี๋ยวนี้ยังอยู่ผู้ผู้น้องสาว
อืม
ผู้น้องสาวเขาก็มาสองเที่ย
มานี่
มานี่
โอ้ เอฟ ซี อยู่สารคามมารักษา
อืม อัน ผู้แม่นั่นว่าลูกข่อยสิยังบ่มันสิบ่ตายหมดแต่บอกกันนะ
จ้า
ทอบดูกทอบคักทอบแน่ไร ดูกข่อยว่า ดูกซี่โครงเฮานี่ มันสิล้มลงมาไล่เดียวกันเลยขึ้น
มันสิง้อเขาบ่แม่
งอกับทั้งเทิงมันขัดกันงอกับทั้งเทิงเลย
เอาคือเฮ็ดเป็นตาย้านแท้
ไปนั่งดากลิ้นเดียวเนาะเพิ่นว่านั่งขอบเตียง ให้มิแต่อ้าอ้าแล้วก็หุบ อ้าแล้วก็หุบเพิ่นว่า
อายุส่ำใดแล้วลูกเพิ่น
ไม่อายุว่าหันหลายปานใดดิ อย่างสูงก็สิสี่สิบกว่านี่ล่ะ
อืม อื
ซ้ำนี่ล่ะ
ม
ตั้งแต่ไปทอบ
บ่เป็นเป็นกรรมพันธุ์บ่แม่
ฮะ บ่แล้วเพิ่น มันเป็นเป็นหันใจบ่อิ่มแล้วเลยไปหาหมอ อันว่าหมอกระดูกว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้ไปไปนี่เขาก็เลยเป็นถอบจัดดูกให้นี่แหมเขาจัดดูก
จ้า จ้า
ไปที่แรกนั่นไข้อยู่แล้วว่าเอาจัดไปจัดมาหันใจบ่ได้แน่น มันสิหันได้จั่งใดกระดูกกระดูกข้างเฮามันก็สิมาหาสิน้ำท้องเฮาแม่นบ่นี่มันเขาถูกขึ้นทั้งเทิงหมดเลย
อืม จ้า อื
เขาขึ้นทั้งเทิงหมด
ม
แต่เล็ดตัวคือหยัง
บัดนี้เพิ่นมาหาแม่แม่เฮ็ดจั่งใดเลี้ยงใหม่บ่
บาดนี้นั่น มาแกะดูกออก
อ้าว
คอยแงะออกแงะออกเดี๋ยวนี้ดีขึ้นหน้ามีสีมีแสงแล้วเนี่ยตะกี้เหลียงห้อยๆอยู่
บ่ค่ะ
เทิงเทิงเหลียงเทิงดำหน้านั่นเป็นจุดเหลียงจุดดำเป็นคำเข้าไปเลยบ่สอบ่ใสเลย
อื ม เพิ่นมาจักรอบแล้วแม่
มาสองรอบแล้ว
อืมสิมาอีกบ่
ครบ มา
อืม
เพิ่นสิมาอีกบัดนี้ว่าคันคันบ่ได้มาวันอาทิตย์ก็สิเป็นวันเสาร์นี่ล่ะว่าซั่น
จ้า
เพราะว่าผู้พามานั่นเป็นครู
อืมเพิ่นต้องต้องรอหยุดเสาร์อาทิตย์จั่งสิพามาได้เนาะ
ผู้น้องสาว อืม รอหยุดเสาร์อาทิตย์จังสิมาได้
อืม แล้วผู้นี้บ่แม่ฝัน
หืม
คนที่
เออแล้วว่าเราฝัน
ฝันว่าจั่งใดที่เพิ่นบอกให้แม่โทรหาหนูแม่เลยว่าคนเดียวฝันบ่โทร
อืม
อ๋อเพิ่นฝันว่าจั่งใดแม่
อันเพิ่นฝันว่าอั่น เพิ่นไปพ้อบ่อน้ำอีหยังนี่ล่ะเพิ่นว่า
เอฟซีฝัน
ไปพ้อบ่อน้ำอันนี้ไป น้ำเพิ่น สิเดมือลงไปมันเป็นโกนจองปองอยู่เพิ่นว่าซั่นว่าน้ำนี่คือยังอยู่ในโบกในหยังนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อื ม
อันฝันคือจังสิได้เลขคือบ่ได้เลขว่าซั่นแล้วว่า
จ้ะ
มันไล่มันลงนี้
แมวแมวเพิ่นมาพิงขากล้อง
เพิ่นว่าเพิ่นฝัน ฝันกะซั่งมันเว้าส่วนกันหลายคนแต่ละทั้งฟังแหน่บ่ฟังแหน่แหม
จ้า
ก็เลยว่าบ่บ่โทรบอกเอิ้นเพิ่นดอกเดียว
อยู่ส่วนคนส่วนหลายการถ่ายคลิปจะถ่ายยากเพราะว่าคันเราว่าเงียบแหน่เด้อขอจักห้านาทีสิบนาทีจั่งซั้นได้คัน
นั่นล่ะ อืม แม่น
กับผู้เว้าขึ้นเว้าลงเนาะเว้าบ่ฟังกัน
เลาก็ เลาก็เลยว่า อันบ่ซื้อตัวอื่นดอกว่าซั่น
จ้า
สิซื้อนำอีแม่นี่ล่ะว่านะแม่ก็ได้ก็เพียงได้ก็อันเพิ่นมาปล่อยหางเดียวนึงมันสิคือบ่ก็เลยวาจั่งซี้
จ้า จ้า
ปล่อยศูนย์หาออกมาว่าเราก็เลยพากันจับเอานั่นล่ะ
จ้า อืม
พากันจับเอาลอตเตอรี่ ศูนย์หาผู้ละสองใบนี่ล่ะบ่บ่ไปเล่นหัวมันล่ะเนาะใต้ดินเอาอันนี้ล่ะว่าซั่นว่าตัว
อ๋อเพิ่นมาขายสลากกินแบ่งพอดี
อืมมาพอดีมาสามคนพุ่น
เลยเอาผู้ อืมมาสามโอ้ย
อืม
หม้องนี้เป็นหม้องขายตัวนี้
แม่นอีหลีมามื้อใดก็คืออืม
มาบ่ได้ก็ได้ขายอืม
มื้อเช้านี่ก็เข้ามาก็บ่มีคนบันไดยังเข้ามาอยู่ซั่นดอกมาว่าซั่นผู้หนึ่งมาบ่เข้ากลายไปเลย
เพิ่นเคยมาเพิ่นเคยเคยได้ขายหม้องใดเพิ่นก็มาหม้องหั้นเด้คนขาย
อืม แม่น
นี่ไหม
อืมสรุปว่าเขาเจ้าพากันซื้อศูนย์ห้า
อืมซื้อศูนย์ห้า
มานำกันซื้อศูนย์ห้ามาเลย
อืม ซื้อศูนย์ห้าผู้ละสามใบ อันแต่ว่าเฒ่าพ่อใหญ่บ้านตอนนั้นเฒ่าก็เฒ่าก็ซื้อคือกันเฒ่าว่าเฒ่าเอาตัวใดว่าแปดแปดแปดเก้าแปดเก้าแปด
จ้า
นั่นชื่อนะของเพิ่นอะไรว่าเราก็เลยถามว่าได้ตัวใดโลกพื้นเลขได้อยู่ดีแต่ว่าจากมันสิออกบ่ออกดอกกันดอก
จ้า
ได้ศูนย์หากันดอก
อืมแม่บอกเพิ่นศูนย์ห้าเพิ่นเลยพากันซื้อศูนย์ห้ามาเลยอืมเป็นเลขฝันบ่แม่หรือเลขจั่งใดศูนย์ห้านี่
อืมอืมซื้อนำ อันว่าอันซื้อซื้อเบิ่งซื่อๆบัดนี้ขี้เข็บไต่ขึ้นตีนบัดนี้เตะไปแล้วนี่
จ้า
มันได้ไปเห็นเหมือนเลขอยู่อั่นผู้ใดผู้เขียนใส่กระดาษไว้หั่นมันเป็นศูนย์หาเฮ็ดพอวออยู่แดงแก้วอยอยู่ก็เลยหยิบขึ้นมาเบิ่งก็เลยซื้อเขาเจ้าเลยหัวขวนหากินนำขี้เข็บติพุ่นนะ
อื มอืม อืม
หัวขวนกันอยู่
อ๋อบ่ได้ฝัน
อืมบ่บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
อันเตะขี้เข็บไปแล้วนั่นได้เหลียวเห็นบินเลขนะเจ้าก็บินเลขมาแต่เลขอีหยังแต่มันอยู่กระดาษน้อยๆดอกแผ่นซ้ำนี่ล่ะเลขตัวเดียวนึงไหม
ค่ะ ค่ะ
เลยซื้อไว้แต่เขา
ซื้อ แม่ซื้อไว้แล้วฝันดีบ่
ซื้อไว้แล้วก็เมื่อมาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเขาอั่นลุงงัวมาให้อยู่
ฮะซื้อเลขศูนย์ห้าไว้ฝันว่าเขาเจ้าจูงงัวมาให้
อืม
มันก็ฝันดีแล้วเนาะ
จูงงัวมาให้งัวสองตัว
อืม
งัวแม่ม่านเด้อตัวนี้ว่าซั่นมันบ่ทันออกลูกอยู่เลี้ยงถ้าเอาลูกมันเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อ้าวคือฝันดีแท้
เพิ่นว่า
ซื้อไว้จักใบแม่
ซื้อไว้สองใบ
เป็นเลขชุดบ่
บ่เลขใบเดียวนี่แหละแต่ว่ามันเป็นสองใบ
อ๋อแต่มันเป็นศูนย์ห้าทั้งหมด
อืม
อืม
มันบ่มีแนวกินนี่ขึ้นแม่ปะดิโต้มันนอนกุฏิ
อันก็เลยว่า
มึงแม่
ห่วยมันสิบ่
ลง
นั่นอยู่ติมื้อคืนนี่ได้ฝันมื้อคืนนี่ฝันว่าเขา
นอน
ค่ะ
เอามึงเฮ็ดหยังอยู่นี่
จูงงัวมาให้
อื
หือ
ม
งัวแม่งามงามแต่ว่ามันน้องมีลูก
เฮ็ดหยังอยู่
อยู่ในนี้บ่แม่เลขแม่ในกระเป๋านี่บ่
ลูก หึ ใบลอตเตอรี่ติ
นั่น
จ้า
อยู่
ให้ เอฟ ซีเบิ่งนำแหน่เพิ่นสิว่าหนูเว้าซื่อๆสร้างภาพ
เห็นบ่ เออ
ให้เบิ่งนำแหน่
กิน
เดี๋ยวเด้อค่ะแม่เราเอาสลากกินแบ่งมาให้เบิ่งเพิ่นซื้อไว้เพิ่นฝันว่าเขาเจ้าจูงงัวมาให้สองตัว
กินบ่
เพื่อเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้าย เอฟ ซี เพิ่นจำเอาตัวเลขให้เพิ่นไปหาซื้อแบ่งปันกันนะคะ แม่หมอเพิ่นฝัน
เอาเออกิน
เลขเพิ่นได้มาโดยที่บ่ได้ฝันนะคะ ตะขาบสิกัดเพิ่นเพิ่นเตะออก ไปพ้อบิลเลขศูนย์ห้าเพิ่นก็เลยเอาไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อแล้วฝันว่าเขาเจ้าจูงงัวมาให้สองตัว อืม
มึงบ่กินมึง
อันข้างล่างนี่บ่แม่นมันบ่แม่
หึ
อืม กินไม่กินเลย
นั่นล่ะสองมันสองใบนะแล้วบ่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้ามีสองใบ
อืม
มันมีศูนย์ห้าศูนย์หกพร้อม
อืมอืม
อืม
อืมไม่กิน
เอาตัวกันพร้อมนะ
อ๋อตัวกันพร้อม
อืม
อืม
อืมนี่กินบ่ใส่มัน
ให้ซี่เบิ่งก่อน เพิ่นซื้อเลขไว้ อะ
นั่น
หนึ่งสี่
อืม อืม
ศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ห้าแล้วก็ เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้า แล้วก็มี
อืมของบ่กิน
สามเก้าสองสี่สองสอง หกหกเก้า เก้าศูนย์หกนะคะ ซื้อไว้
มีแล้วกูตีดิ
แต่ว่าแม่มักศูนย์ห้าแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นมักศูนย์ห้า
มักศูนย์ห้า
ฝันว่าเขาเจ้าจูงงัวมาให้สองตัวฝันดี
เอา ที่เป็นจั่งซี้ หือ ไปไหม
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะไปหาซื้อเพื่อเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังเพื่อเป็นรางวัลที่สอง
คุณมันมานอนอยู่พุ่นไหม ไปไป นั่น
ที่สามที่หนึ่งนะคะ
กูตีดิบัดนี้ ไปไหม
แมวน้อยกวนเพิ่น
ไปไหม กูบอกว่าไปนอนเขา ไปนี่เขาว่า
แต่ว่าแม่แล้วมักศูนย์ห้าเด้อค่ะขอบคุณหลายๆที่เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่นะคะ นี่อยู่เด้คนที่เขาเจ้าถือเลขบ่ได้ฝัน แม่น่วยแม่น่วยตกโอ่งตั้งแต่ตกโอ่งมาถือเลขสี่งวดซ้อนเนาะ ถูกเลขโดยบ่ได้ฝัน
อืม
เอ่อซื้อพศเกิดสองห้าศูนย์สามก็ถือสามตัวตรงๆห้าศูนย์สามงวดที่ผ่านมานี่ซื้ออายุหกสามหกสี่ซื้อก็โอออก
อืม อืม
งวดนี้ว่าจะซื้อหกสี่ว่าซั่น
งวดนี้
ไปไหม
จ้า
ไปไหม
กับเลขรถ หนึ่งเก้าเก้า
อืมไม่บอกมึง
คนมันก็
อืม
คนมีดวงเนาะซื้อจั่งใดก็ถือ
แม่นบ่มีดวงเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็
เดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะ
ยังเอา
โอ้ย แมวก็ฮักลูกพี่น้องเอ้ยนอนกอดกันที่แรกกอดยิ่งกว่านี้เด้อค่ะ อ่า แม่กับแม่กับลูกว่า
หมู่เดียวกัน
อ๋อเพื่อนกันนึกว่าแม่กับลูกอืม
หมู่เดียวกันเขาเขามานำกันเป็นเด็กน้อยมานำกัน
คักนะ
อยู่แถวเดียวกัน
นอนเก้าอี้
แม่ยังม่วงไหมสู้ดกแต่ ปัวสองปัว
สองขวบ